อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องอยากฟังต่อด้วยนะ ตอนที่ 91 ผู้พิทักษ์จันทรา ที่นี่คือเฝิงตู่เขตว่ามของคนเป็นสิ่งกลายพันธุ์หัวนกส่งเสียงนกร้องและเสียงพูดของมันก็แปลกประหลาดทว่าคำพูดนั้นคล่องปรือเหมือนมนุษย์ผู้หนึ่งเจ้าเป็นคนเป็นไม่ควรเข้ามาที่นี่ผู้ใหญ่บ้านยิ้มบางเจือความเคร่งเครียดแต่ข้าเข้ามาเสียแล้วคนหัวนกนั้นกล่าวหากว่าเจ้าต้องการจะกลับไปต้องจ่ายค่าปรับผู้ใหญ่บ้านถามอย่างใคร่รู้ใจอย่างไรล่ะ ที่เฝิงตู่นี่มีท้าวยมราชสายตาของคนหัวนกเหมือนจะจ้องมองจะงอยของตนเมื่อมันพูดท้าวยมราชได้สังเกตเห็นเจ้าและชื่นชมเจ้าเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นท้าวยมราชจึงมีข้อเรียกร้องหากว่าเจ้าตกลงตามข้อเรียกร้องนี้เจ้าก็จะสามารถกลับไปได้ผู้ใหญ่บ้านสีหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยและเอ่ยถามอย่างสุภาพไม่ทราบว่าข้อเรียกร้องนั้นคืออะไรคนหัวนกตอบหลังจากเจ้าตายเจ้าจะเป็นคนของที่นี่ ผู้ใหญ่บ้านพึมพำกับตนเองอยู่ด้วยความลังเลใจแต่ทันใดนั้นก็แย้มยิ้มแดนเป็นของคนตายแดนตายของคนเป็นหากว่าข้าตายลงไปและยังสามารถมาอยู่อาศัยที่นี่ทำไมข้าถึงจะไม่มาล่ะมีชีวิตอยู่ภายนอกหมายถึงการตายของที่นี่และการตายข้างนอกหมายถึงการมีชีวิตที่นี่ดีจะตายที่ข้าจะได้มีชีวิตอยู่ต่อหลังความตายข้าตกลงแต่ว่าให้ข้าถามอีก 2-3 ข้อได้หรือไม่คนหัวนกเอียงคอของมันไปข้างหนึ่งจากนั้นกล่าวตอบเจ้าจะถามก็ได้แต่ไม่แน่ว่าข้าจะตอบผู้ใหญ่บ้านเผยยิ้มเล็กน้อยเรือจันทรานั่นใช่หมู่บ้านไร้กังวลไหม ไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านตะลึงแล้วร้องออกมาถ้าหากมันไม่ใช่หมู่บ้านไร้กังวลแล้วทำไมมันถึงดึงดูดจี้หยกของมู่เอ๋อมาได้ทำไมจี้หยกถึงนำทางมาที่นี่แล้วทำไมเรือจันทราถึงมาปรากฏณที่แห่งนี้คนหัวนกขมวดคิ้วดวงตาของมันเหล่ไปมองจะงอยของตัวเองอีกคราเห็นได้ชัดว่ามันหงุดหงิดใจเล็กน้อยที่ผู้ใหญ่บ้านถามคำถามเยอะแยะมากมายนักต้อนจันทราบนเรือจันทราตายไปหมดแล้วพวกเขาสูญสิ้นเผ่าพันธุ์เรือจันทราถูกส่งมาที่นี่โดยผู้พิทักษ์จันทราคนสุดท้ายบนเรือมีคนตายอยู่คนหนึ่งเจ้าขึ้นไปถามเขาดูเขาอาจจะมีคำตอบไอ ห่อ คนตายหรือว่าจะเป็นผู้พิทักษ์จันทราผู้ใหญ่บ้านพิศวงใจ คนหัวนกงงอาขาขึ้นข้างหนึ่งแล้วใช้จะงอยไซขนตัวเองบนคอจิกแมลงสีทองตัวหนึ่งออกมากิน จากนั้นมันกล่าวอย่างรำคาญใจคำถามเจ้าเยอะเกินไปแล้วผู้ใหญ่บ้านถามอีกแล้วมันเทวะที่โจมตีข้าล่ะเฝิงตู่นี่ใช่เขตแดนของฝูงมารฟ้าไหม นางเป็นผู้อาศัยคนหนึ่งที่นี่ดินแดนนี้เป็นของท้าวยมราชไม่ใช่ของฝูงมารฟ้าคนหัวนกไม่เหลือบแลเขาอีกต่อไปแล้วใช้จะงอยหวีแต่งขนนกของมันเจ้าก็จะอยู่ที่นี่เหมือนนางในอนาคตท้าวยมราชชื่นชมเจ้าอย่างยิ่งผู้ใหญ่บ้านระบายลมหายใจที่กลั้นไว้ตอนแรกเขานึกว่าที่นี่เป็นโลกของมารปีศาจแต่ปรากฏว่าเขาเดาผิดดูเหมือนว่ามารเทวะที่เขาผนึกไว้จะเป็นเพียงผู้ทรงอิทธิพลตนหนึ่งในแดนเป็นของคนตายเขาถามอีกครั้งแล้วหมู่บ้านไร้กังวลอยู่ที่ไหนคราวนี้คนหัวนกหมดความอดทนโดยสิ้นเชิงมันโบกปีกบินหนีไปเจ้าถามโน่ นอถามนี่เยอะแยะไปหมดข้าเซ็งเจ้าเล่าอย่าลืมที่เจ้าสัญญาเอาไว้เมื่อเจ้าตายข้าจะไปรับตัวเจ้าห้ามตามผู้นำทางความตายไปละผู้ใหญ่บ้านยืนส่งเขาและมองไปที่เรือจันทราเรือจันทราขนาดมหึมาได้หยัดยืนขึ้นแล้วและลากดวงจันทร์ไปข้างหน้าอย่างไร้จุดหมาย ข้าถูกเกลียดขี้หน้าเข้าซะแล้วหรือว่าเพราะข้าแก่ตัวเลยพูดมากขึ้น ผู้ใหญ่บ้านไม่รู้จะหัวเราะหรือร่ำไห้และเดินตรงไปยังเรือจันทราในขณะเดียวกันมารเทวะตนนั้นก็ดิ้นรนอย่างเต็มกำลังที่จะหลุดออกจากวังน้ำวนฉ่ำเลือดกลางท้องฟ้ามันเทวะตนนี้ใช้เรือจันทราหลอกล่อมู่เอ๋อมาและมันน่าจะรู้ความลับบางอย่างเกี่ยวเยาวกับหมู่บ้านไร้กังวลแต่น่าเสียดายที่ข้าทำได้แค่กักกันมันไว้แต่ไม่อาจรีดเค้นอให้นางสารภาพสิ่งที่นางรู้ได้เขาขึ้นไปบนเรือจันทราและตรงไปยังเรือหลักที่คางคกนั้นกำลังแบกอยู่เมื่อมองไปรอบๆเขาเห็นราชวังปรักหักพังอยู่ทั่วไปหมดมีรั้วผุผนังเป็นโพรงและยังมีอาวุธ ใหญ่มหึมาที่แตกทำลายอยู่ทั่วพื้นหลายต่อหลายอันเป็นอาวุธรูปพระจันทร์เต็มดวงและยังมีบางชิ้นที่ดูเหมือนกระจกราชวังเหล่านั้นก็ใหญ่เยี่ยมเทียมฟ้าและมิใช่สถานที่ที่มนุษย์ธรรมดาจะอาศัยอยู่เขาผ่านโถงหลักใจกลางและหยุดยั้งเพื่อเพ่งพิจประติมากรรมที่หน้าโถงหลักมหึมานี้สิ่งที่ถูกสลักไว้คือคางคกหยกสามขา มันมีขาสามข้างลำตัวเป็นมนุษย์และศีรษะคางคกทำให้มันดูกึ่งคนกึ่งคางคก ฮีฮีฮี เสียงหัวเราะแปลกประหลาดดังมาจากในโถงข้างโถงหนึ่งผู้ใหญ่บ้านได้ยินเสียงนั้นร้องเพลงกล่อมเด็กที่ฟังดูชั่วร้ายพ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 ายเรือเจ้าไปล่องลอยตามน้ำผู้ใหญ่บ้านลังเลอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นเมินเสียงนั้นแล้วมุ่งหน้าเข้าไปในโถงหลักแทนในโถงหลักก็ทุกอย่างดูเละเทะด้วยกระถางธูปที่กลิ้งโคโรอยู่บนพื้นทำให้ขี้เถ้าธูปกระจัดกระจายไปทั่วตะเกียงสามริดรูปนกกระจาบถูกทุบพังฉากกั้นแตกหักเตียงหยกก็ถูกทุบทำลายแสดงว่าต้องมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นที่นี่เขามองไปรอบๆและหยุดอยู่ที่ภาพฝาผนังในโถงหลักในภาพ จิตรกรรมนั้นแสดงยักษ์ย้ายสูงใหญ่ผู้สวมใส่เสื้อยาวสีขาวและกำลังต้อนพระจันทร์อยู่พวกเขาขับเรือจันทราออกไปเฉพาะเมื่อราตรีมาเยือนมีมารปีศาจแข็งแกร่งจำนวนมากภายนอกพยายามโจมตีเรือจันทราแต่ว่าถูกขับไล่ให้ถอยร่นไปด้วยเหล่ายักษ์ย้ายที่ใช้หอกดาบกระบี่ธนูและลูกศรเมื่ออรุณเบิกฟ้าและความมืดล่าถอยไปเรือจันทราก็จะเดินทางกลับไปสู่เหวลึกไร้บึ้งอันน่าจะเป็นบ่อจันทราผู้ใหญ่บ้านเข้าไปดูใกล้ๆและเห็นว่ายักษ์ย้ายเหล่านั้นมีรูปร่างหน้าตางดงามตรงกลางหน้าผากมีรูปพระจันทร์เสี้ยวดูเหมือนว่าคนหัวนกนั่นจะกล่าวถูก ต้องมู่เอ๋ไม่ใช่นักต้อนจันทราจริงๆเพราะไม่มีดวงจันทร์เสี้ยวบนหน้าผากของมู่เอ๋อ เขาเดินวนไปรอบๆโถงหลักและไม่พบอะไรอื่นอีกจากนั้นเขาจึงเดินไปยังเสาไม่กี่ต้นใจกลางโถงหลักเสาอันหนาใหญ่ไม่อาจเทียบเทียมได้นั้นมีโซ่พันรอบๆมันและปลายโซ่อีกด้านลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าผูกมัดเชื่อมต่อกับดวงจันทร์เสี้ยวเรือจันทรากลังเคลื่อนที่ดังนั้นพระจันทร์วะแหว่งเองก็ถูกกอลากไปด้วยเมื่อดวงจันทร์แหว่งกระแทกแหวกอากาศไปเบื้องหน้าก็จะมีลูกไฟยักย้ายร่วงหล่นลงจากท้องฟ้าพวกมันคือหินภูเขาบนดวงจันทร์หักพังนั้นดวงจันทร์นี้ถูกทำลายดังนั้นหินของมันจึงร่วงหล่นลงมาแม้เพียงการเคลื่อนไหวน้อยนิด หินพวกนั้นเสียดสีอากาศลุกเป็นไฟกลายเป็นดาวตกดาวตกบางลูกไม่ได้ถูกเผาไหม้ไปโดยสิ้นเชิงมันร่วงใส่หมู่บ้านไร้กังวลและสร้างรูโหว่ขนาดใหญ่บนพื้นนอทำให้การเตร็ดเตร่อยู่แถวนี้เป็นเรื่องอันตรายนัก สนุกจัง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 ชีวิตไม่ต้องระวังมันเป็นแค่ความฝันฮีฮี เสียงร้องเพลงยิ่งมายิ่งพิลึกพิกลผู้ใหญ่บ้านขมวดคิ้วและมองไปรอบๆแต่ไม่อาจมองเห็นเงาร่างผู้ใดเขาจึงรู้สึกเสียวสันหลังอย่างช่วยไม่ได้และในตอนนั้นเองเขาก็เห็นแหล่งที่มาของเสียงบนพื้นตรงใจกลางของเสาทั้งหลายมีใบหน้าหนึ่งใบหน้าขนาดใหญ่ยักษ์ย้าย ใบหน้ามหึมานั้นกำลังร้องเพลงอยู่มันทำเพลงสำหรับเด็กซึ่งฟังแล้วน่าสยองพองขนเส้นผมของเขายุ่งเหยิงและเขาดูเหมือนคนเสียสติที่ถูกฝังไว้ในกระจกทว่า ผู้พิทักษ์จันทราแห่งเผ่านักต้อนจันทันร่างฐานผู้ใหญ่บ้านถอนหายใจแล้วนั่งลงเขาหยิบหินขึ้นมาหนึ่งก้อนสลักมันจนเหมือนจี้หยกบานนอกของฉินมู่แล้วชูถามผู้พิทักษ์จันทราเจ้าเคยเห็นจี้หยกนี้มาก่อนหรือไม่ ชีวิตเป็นแค่ความฝันใบหน้าใหญ่โตนั้นหัวเราะคิกคักคิกคิกความฝันผู้ใหญ่บ้านขมวดคิ้วผู้พิทักษ์จันทรานี้น่าจะตายลงไปตอนที่เขาหลอมรวมกับเรือจันทราอย่างสมบูรณ์แบบเขาใช้พลังเฮือกสุดท้ายขับเคลื่อนเรือจันทราเข้าในยมโลกแต่เขากลับตกตายภายในร่างของเรือแทนแม้ว่าเขาจะฟื้นคืนมาใหม่ในยมโลกแต่ก็สามารถอาศัยอยู่ในร่างของเรือเท่านั้นมิอาจหลุดออกมาได้เขาเสียสติไปหลังจากที่เสียชีวิตผู้ใหญ่บ้านยืนขึ้นแล้วกำลังจะกลับไปทันใดนั้นใบหน้าบนพื้นก็กล่าวจี้หยกของหมู่บ้านไร้กังวลผู้ใหญ่บ้านยังฝีเท้า หันกลับไปทันทีเจ้ารู้ไหมว่าหมู่บ้านไร้กังวลอยู่ที่ไหน แน่นอนข้ารู้ ใบหน้าบนพื้นเหมือนฟื้นฟูสติสัมปชัญญะกลับมาบางส่วนพวกเรานักต้อนจันทรามาจากหมู่บ้านไร้กังวลแม้กระทั่งงดตราสัญลักษณ์ของผู้พิทักษ์จันทราก็มาจากหมู่บ้านไร้กังวลเรือจันทราก็มาจากหมู่บ้านไร้กังวลเช่นกันจริงสิงนักต้อนตะวันนักต้อนตะวันเขาหัวเราะอย่างรุนแรงจนน้ำตาไหลอาบแก้มตายพวกเขาตายหมดแล้วซากสังขารของพวกเขาฉีกขาดไม่ครบส่วนด้วยซ้ำฮ่าฮ่าพวกเขาตายกันไปหมดข้าหนีข้าหนีข้ากลัวข้าทิ้งงกพวกเขาฮี่ฮี่ผู้ใหญ่บ้านถามแล้วหมู่บ้านไร้กังวลอยู่ที่ไหน ไหลไปเรื่อยๆตามกระแสน้ำผู้ใหญ่บ้านถอนหายใจแล้วเดินจากมาเมื่อเขาพบว่าไม่สามารถถามความอะไรจากผู้พิทักษ์จันทราได้อีก เขามาที่ท่าเรือและเห็นแขนขาเขาหายวับไปโดยไร้ร่องรอยอีกครั้งเขาลอบทอดถอนใจจากนั้นเมื่อเขาเห็นเหรียญทองบนเสาไม้เขาก็เผยรอยยิ้มออกมามู่เอ๋อนี่ก็รอบคอบคิดเผื่อข้าเขาดึงเหรียญทองคำอันเปล่งแสงเรืองๆออกมาผู้ใหญ่บ้านโบกเหรียญยอทองนั้นไปทางหมอกหนาแน่นและไม่นานนักเรือน้อยอันมีตะเกียงแขวนไว้ก็ลอยเข้ามาหาผู้ใหญ่บ้านลอยขึ้นไปบนเรือและยืนตรงบนหัวเรืออันแล่นลอยฝ่าดงหมอกดินแดนลึกลับแห่งนี้เต็มไปด้วยปริศนาที่ยังไม่อาจไข ออกและเขาอยากจะมาสำรวจดินแดนแห่งนี้ต่อหากว่ามีโอกาสในอนาคตทว่าโอกาสที่ว่านั่นคงเป็นหลังจากที่เขาตายละมั้งหลิงจิงนี่ช่างอิสเรสีท่องไปทั่วทุกที่และได้พอบพานสิ่งมหัศจรรย์ทั้งหมดนี้ข้าคิดว่าข้าคงปลดภาระทั้งหมดและอิสเรสีแบบเขาได้ก็เมื่อข้าตายไปเท่านั้นละมั้ง จากนั้นเขาก็ครุ่นคิดอยู่กับตนเองแต่ว่าถ้าตายไปข้าก็คงไปไหนมาไหนได้แต่ในยมโลกและไม่อาจออกสำรวจปริศนาและพื้นที่ลับแลต่างๆในโลกล่าเรือน้อยแล่นมาถึงทางเข้าทะเลหมอกผู้ใหญ่บ้านเห็นฉินมู่วิ่งไปมาด้วยความเร็วปานพายุเห็นคัมภีร์มารฟ้ามหาศึกสิทธิ์ต่อที่แปลงรูปลักษณ์เป็นไหมเงินพุ่งวุบวับทิ่มแทงและเฉือนโครงกระดูกที่กระโจนใส่ฉินมู่ผู้ใหญ่บ้านจึงระบายลมหายใจโล่งงอกเมื่อเห็นเรือน้อยลอยมาฉินมู่ก็โล่งใจผสมลิงโลดเขาเหลือไพ่ในมือเพียงแค่คัมภีร์มารฟ้ามหาศึกสิทธิ์และห่วงหยกจักรพรรดิเท่านั้นอันสามารถพอแค่ ต่อต้านการโจมตีเอาไว้ได้บ้างและในตอนนั้นเองดินแดนประหลาดเบื้องหลังพวกเขาก็กลับกลายเป็นเจือจางเบาหวิวราวกับจะหายไปได้ทุกเมื่อด้วยเสียงไก่ขันที่แว่วมา แย่ละจะเช้าแล้วสีหน้าผู้ใหญ่บ้านแปรเปลี่ยนและรีบทะยานขึ้นไปบนอากาศคว้าตัวฉินมู่แล้วตะบึงไปอย่างสุดกำลังออกไปข้างนอก เมื่อทั้งคู่ออกจากโลกมิติมหันต์นั้นเท้าของฉินมู่ก็จมลงไปเพราะเหยียบลงบนผิวแม่น้ำหยงคลื่นซัดผ่านเท้าของเขาพวกเขากลับมาสู่แม่น้ำหยงอีกครั้งเมื่อเหลียวกลับไปมองโลก ดังกล่าวดูคล้ายกับภาพวาดอันขีดเขียนด้วยเงาหมอกและด้วยสายลมโชยผ่านมาวูบมันก็สลายมาลายไปพร้อมๆกับที่จี้หยกของฉินมู่ก็ร่วงลงมาที่อกของเขาไม่ไหวติงเมื่อความมืดล่าถอยโลกนั้นก็หายไปจากแดนโบราณวินาศราวกับว่ามันไม่เคยมีอยู่น่าจะเป็นค่ำคืนถัดไปที่ปากทางเข้าโลกมิตินี้จะปรากฏขึ้นมาอีกครั้งทว่าไม่มีใครรู้ว่าปากทางเข้าดังกล่าวจะลอยไปเปิดณที่ใด